คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งปัญหาของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็คือการรวมกลุ่มแข่งขันรถบนทางสาธารณะค่ะ ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนั้นได้เน้นปราบปรามเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
กฎหมายก็กำหนดไว้ พวกเราก็ เห็นเป็นญาติพี่น้องนั่นนะเด็กก็ช่วยกันแนะนำตักเตือนเอามาอบรมสั่งสอน เชิญผู้ปกครองมา
เป็นปัญหาที่รบกวนความสงบสุขของสังคมไทยที่มีมาเป็นระยะเวลานาน ส่วนใหญ่นั้นเป็นการรวมตัวกันของวัยรุ่น แสดงออกด้วยการกระทำผิดกฎหมาย ดัดแปลงสภาพรถรวมถึงการนำมาแข่งขันกันบนทางสาธารณะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสังคมระดับต้นๆของประเทศ สร้างความเดือดร้อนรำคาญจากท่อไอเสียส่งเสียงดังรบกวน หรือการพนันจากการแข่งขัน การค้ายาเสพติดแฝงนำมาเป็นรายได้มาใช้ในการดูแลตกแต่งรถ และปัญหาต่อมาก็คือปัญหาจากการเพิ่มจำนวนขึ้นของอุบัติเหตุทางท้องถนน พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุ
ตามที่ท่านประธานนะครับได้มอบหมายให้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรี
และตำรวจภูธรภาคแปด เห็นถึงความสำคัญในปัญหาเหล่านี้ ประกอบกับเมื่อวันที่ สองธันวาคม
เพื่อปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการลงกลึงต่างๆที่ดัดแปลงสภาพรถรวมทั้ง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ร้องเรียนมีแก๊งวัยรุ่นจำนวนหนึ่ง รวมตัวกันแข่งรถบนถนนหลวง ทำให้ได้รับความเดือดร้อน ทันทีที่ได้รับการแจ้ง ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ตรวจสอบจับกุมกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ และดำเนินมาตรการปราบปรามอย่างฉับไว ไม่มีเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นอีก ตำรวจภูธรภาคแปดจึงกำหนดให้ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดนำร่องในการดำเนินการแก้ไขปัญหา และกำหนดการระดมกวาดล้างในห้วงระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กวดขันจับกุมและป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางและความผิดที่เกี่ยวข้อง อันเป็นต้นเหตุของปัญหาให้หมดสิ้นไป ขณะที่พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเปิดเผยว่า จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดแรกที่เปิดปฏิบัติการกวาดล้างเรื่องนี้ และยังพบการนัดหมายในกลุ่มโซเชียลมีเดียต่างๆ มาร่วมกันประลองความเร็วหรือการนัดหมายรวมตัว เพื่อประลองเสียงท่อร่วมกัน มาดูการแข่งรถบนถนนหลวง เจ้าหน้าที่จะติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน สำหรับผลการปฏิบัติในการระดมกวาดล้าง มีการดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้ขับขี่ที่เกี่ยวกับการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่นจำนวน สาม ราย ดำเนินการกับบิดามารดาหรือผู้ปกครองตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ ยี่สิบสองทับสองห้า ห้าแปด และ สี่สิบหกทับสองห้าห้าแปด มีการว่ากล่าวตักเตือนทำทันบนจำนวน สิบแปด ราย ตรวจค้นประชาสัมพันธ์ร้านขายอุปกรณ์แต่งรถ หรือร้านดัดแปลงสภาพรถจำนวน สามร้อยเอ็ด ครั้ง ตรวจพบท่อไอเสียไม่ได้มาตรฐานจำนวน สามร้อย ชิ้น จับกุมความผิดตามพรบจราจรทางบก และพรบรถยนต์ที่เกี่ยวข้องจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ตรวจยึดรถยนต์จำนวน หนึ่ง คัน ตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน เก้าสิบเจ็ด คัน ทำประวัติผู้กระทำผิดและผู้มีพฤติกรรมเสี่ยง ที่แข่งรถในทางจำนวน ยี่สิบ ราย
ที่นครเราเนี่ยมันมีมันมีเพจแอดมินลงข่าวอยู่เรื่อย ลงลงในแอดมินเพจในไลน์ในกลุ่มเฟซอะไรเงี้ย เชิญชวนให้มา แข่งรถในทางกันเด็กวัยรุ่นก็มารวมกฎหมายก็กำหนดไว้พวกเราก็ เห็นเป็นญาติพี่น้องนั่นนะเด็กก็ช่วยกันแนะนำตักเตือนเอามาอบรมสั่งสอน เชิญผู้ปกครองมา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องการแต่งรถ ซึ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือร้านที่แต่งเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานมวก ของทาง ทางราชการแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อที่ไม่มีไส้อะเสียงดังมาก วันนี้ก็ได้มา สามสี่ร้อย ท่อก็เอามาทำลายหน่อย เป็นเป็นให้เห็นว่าต่อไปก็ต้องเข้มงวดทางร้านน่ะนะช่วยกันเลยครับคุณแต่งยังไงก็ได้แต่ว่ามันไม่เสียงดัง มันถูกหลักมวก เราก็ไม่ว่าอะไรอ่ะกฎหมายเขียนให้เป็นความผิดก็ต้องทำ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปทางสื่อมวลชนก็ขอบคุณทุกท่านว่า ทางนครเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะเรามีการจับกุมตลอด วันนี้เราก็รวมพลแล้วก็จะทำอย่างเงี้ยไป ไปไปเป็นช่วงเป็นจังหวะแล้วก็ทุกที่ที่มีแต่ที่นครนี่มัน มันดังในเรื่องเพจหน่อย เราก็ระดมมาที่นครก่อนก็จะลงมาช่วย
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for ที เวท ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด